สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการข่าวศิลปะบันเทิงนะคะ พบกันค่ะ วันนี้วันศุกร์แล้วนะคะ อยู่กับดิฉันอภิยาชัยจันทิพย์ค่ะ
ดิฉันพนิษฐ์นาถฉัตรวิไลค่ะ
ค่ะวันนี้ไปชวนดูดีกว่านะคะว่าทำไมนักแสดงไทยบางคนบางกลุ่มหายหน้าหายตาไปจากหน้าจอไทย จริง ๆ แล้วแอบไปสร้างกระแสนะคะ อยู่ที่จีนแผ่นดินใหญ่นั่นเองค่ะ ซึ่งถามว่าชาวจีนมาคลั่งไคล้มาติดตามผลงานนักแสดงไทยได้ยังไง ทั้งๆที่บางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้ฉายไม่ได้ออกอากาศอย่างเป็นทางการด้วย แต่พวกเขาค่ะหันมาชมสื่อออนไลน์นะคะ อย่างการดูเว็บออนไลน์คุณพนิษฐ์นาถ
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้วัยรุ่นจีนนิยมมากนะคะ เลยทำให้นักแสดงไทยดังๆเนี่ยพลอยมีแฟนคลับชาวจีนตามไปด้วยค่ะ นี่แหละค่ะก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่ต้องไปไปมามาระหว่างไทยกับจีนตลอดค่ะ เพราะว่าสาวออมสุชามานะยิ่งนะคะ กลายเป็นขวัญใจชาวจีนแผ่นดินใหญ่มาพักหนึ่งแล้วนะคะ อย่างที่เห็นเป็นรายการของหูหนานทีวีค่ะ ที่ไปออกกับคู่ขวัญตินานะคะ ทั้งคู่ก็ช่วยกันดังจากเรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลย ซึ่งเป็นเรื่องรักๆของผู้หญิงด้วยกัน เป็นกระแสมากในจีนเลยค่ะ
ค่ะ
ทั้งๆที่ไม่ได้ฉายโดยตรงนะคะ แฟนๆ ก็ยังติดตามผลงานของดาราไทยคนอื่นอีก จากเว็บไซต์จาก YouTube นะคะ แล้วก็ออมบอกว่าคล้ายๆกับการดูหนังใต้ดินนะคุณบดินาถ
และพลังจากภาคแรกนะคะ ก็กลายเป็นที่มาของ Yes or No ภาค 2 รักไม่รักอยากกักนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเอาใจแฟนคลับชาวจีนโดยเฉพาะ ซึ่งมีกระแสขนาดนี้นะคุณอภิยาตอนที่ฉายในบ้านเราเนี่ยภาค
ค่ะ
2 เนี่ยนะคะ มีชาวจีนบางคนบินมาชมเลยอ่ะทีนี้คุณบินมาชมคุณเป็นเพื่อนดิฉันดิฉันบอกอภิฝากซื้อตั๋วมาเป็นที่ระลึกหน่อย
บินมาเลยมาดู ค่ะ โทรตัวก็เอา
200 ใบ
โอ้
ไม่ได้มาดูนะ แต่ขอมีตั๋วกลับมาเป็นที่ระลึก
ไม่คุณแล้วไม่ใช่แค่นั้นคือเท่ากับอุดหนุนด้วยไงใช่ไหมซื้อตั๋วน่ะ
ถูกต้องค่ะถูกต้องนี่คือให้ใจเต็มที่เลย
ค่ะ ก็น่ารักนะคะ เป็นกำลังใจกันอย่าเห็นนะว่าแฟนคลับชาวจีนนี่เขาก็
ทุ่มทุนสร้าง
ค่อนข้างใช่ไหมสนับสนุนกันเต็มที่นะคะ
ใช่
เหมือนอย่างอีกคนนึงนะคะ
ค่ะ
อีกคู่นึงค่ะ มีมาริโอกับพีซออกัสนะคะ วงออกัสรักแห่งสยามนะก็ส่งให้ทั้งคู่เนี่ยดังไปด้วยกันที่จีนแผ่นดินใหญ่อ่ะเดี๋ยวไปฟังกันสักนิดนึงว่าต้องปรับตัวยังไง นี่ต้องร้องภาษาจีน
回忆往事，我梦从春梦今何处求？
โอ้โห
ค่ะกระแสคู่จิ้นแบบนี้ก็เป็นสลับคู่จิ้นไปหญิงจิ้นหญิงชายจิ้นชาย
ค่ะ ค่ะ
นะคะค่ะซึ่งทั้งมาริโอและพีชเนี่ยก็ไปโชว์ตัวที่จีนบ่อยมากนะคะแล้วทั้งคู่ก็มีผลงานที่จีนด้วยนะคะพีชนี่ก็คือมีออกอัลบั้มส่วนมาริโอเนี่ยมีผลงานภาพยนตร์เลยนะคะภาพยนตร์ก็คือ
ค่ะ อ่า ค่ะ
Love on That Day นะคะซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้แม้จะเป็นภาพยนตร์ฟอร์มเล็กๆนะแต่ว่าถือว่าได้ใจมากนะคะคุณลองไปฟังเสียงเพลงจาก
ค่ะ ค่ะ อืม
MV ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
มีเต่าทะเลด้วยค่ะคุณ
ดิฉันให้คุณอภิยาทายว่ามาริโอเป็นพระเอกใครร้องเพลงประกอบ
ไม่ใช่มาริโอเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะก็ต้องคู่จิ้นของเขาสิ
ใครคะ โอ้
พีชวงออกัสคุณนึกออกว่าคือทำงานกันเป็นทีมอ่ะ
เออไม่ในหน้าจอก็ยังมีเสียงนะ
ถูกต้องก็มีเสียงมาเพราะเขารู้กันว่าดังคู่กันมาไงรักแห่งสยามดูสิคะเป็นการ
โอ้ โอ้เขาก็ดีเนาะ
ทำงานที่ทำคู่กัน
ค่ะจับประกบคู่กันตลอดนะคะ
ถูกต้องค่ะ
อย่างก่อนหน้านี้นะคะทั้งเคนภูภูมาริโอรวมถึงออมเองเนี่ยเขาอยู่สังกัดจีนนะคะค่ายเดียวกันก็คือ Not Point ค่ะแต่ว่าอย่างตอนนี้ก็ไม่เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าอย่างมาริโอนะคะกับพีชเนี่ยเขา
ค่ะ
เรียกว่าครบสัญญาแล้วหรือยังแต่ออมเนี่ยยังอยู่แน่ๆนะคะคือเห็นว่าเนื้อหาเนี่ยนอกจากจะสนุกแล้วแต่อย่างตัวอย่างที่ยกมาคุณพนิษฐ์นาถคุณผู้ชมสังเกตเห็นนะมันเป็นเรื่องราวความรักที่มันหลากหลายมากทางเพศ
ค่ะ
ซึ่งในจีนเนี่ยแทบจะนำเสนอเรื่องแบบนี้ไม่ได้ก็เลยน่าจะเป็นอีกเสน่ห์ที่ทำให้ละครของบ้านเราเนี่ยมันมีความหลากหลายเขาก็เลยอยากติดตาม
ถูกต้อง คือเขาห้ามเลยนะคุณถ้าเกิดคุณเป็นผู้ชายแล้วคุณไปแต่งหญิงอ่ะหรือขอโทษนะคะหรือที่เรียกว่ากระเทยในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ห้ามแต่งตัวแบบนั้นคือถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นเพศไหนอะไรก็ได้แต่ว่าคุณต้องคงสภาพความเป็นเพศไว้อะมาแต่งสาวไม่ได้ผู้ชายแต่งสาวไม่สามารถ
ค่ะ อ่า เหมือน Lost in Thailand ที่เขาตามมาเพื่อจะดูกระเทย
ถูกต้อง
สวยๆของบ้านเราเนาะเพราะเขาสนใจกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ
ถูกต้องค่ะ
ดูว่าบันเทิงไทยมาถูกทางแล้วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าการจะซื้อซีรีส์ดังจากเกาหลีมาทำใหม่ในเวอร์ชั่นไทยนะคะแบบนี้ก็ถูกอกถูกใจค่ะได้ทั้งเกาหลีได้ทั้งแฟนจีนด้วยอย่างรักนี้ชั่วนิรันดร์นะคะหรือ Autumn in My Heart พี่ชายคะหรือเปล่าคะคุณพนิษฐ์
ใช่พี่ชายคะแล้วต้องเสียงแบบสลดสลดนิดนึงเพราะป่วย
เสียงกระเส่านิดนึง พี่ชายคะอ๋อป่วย
พี่ชายคะ
อันนี้ค่ะออมเล่นประกบพระเอกรุ่นใหญ่นะคะติ๊กเจษฎาพรด้วยก็ก่อนจะออกอากาศซะอีกในไทยนะคะตอนนั้นทั้งจีนไต้หวันเวียดนามขอซื้อลิขสิทธิ์แล้วก็ไปฉายในบ้านเขา
คุณก็เล่นเอาใจแฟนคลับจีน
ยังไงคะ
คือนอกจากแค่มีออมสุชา
อืม
ก็ฟินแล้วนึกออกปะแล้วมีพี่ติ๊กเจษฎาพรขวัญใจตลอดกาลของสาวจีนนะคะคุณติ๊กเจษฎาพรเนี่ยนะคะเคยถึงขั้นได้รับการโหวตเลยนะคุณอภิยาว่าเป็นชายหนุ่มที่สาวจีนอยากแต่งงานด้วยมากที่สุดคุณคิดดูสิบทเดียวอะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
องครักษ์นะคะอโนไทย
อื ม
ในเลือดขัตติยาก็ทำให้ดังยาวเลยนะคะแล้วพอเรื่องนี้ก็เลยจับคู่ออมติ๊ก
ก็มาเท่น่ะ ใช่ไหมค่ะ
จะไม่ถูกใจได้ยังไงนอกจากเรื่องนี้ก็มีเรื่องอื่นต่อมาอีกนะคุณอภิยา
ใช่ มีเรื่องอื่นอีกเยอะเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดอยากให้ขายได้ในจีนต้องยึดออมสุชาไว้นี่แหละค่ะเพราะว่าเธอติดลมบนแล้วต่อเนื่องเป็นเรื่องนี้ค่ะ จบไปแล้วนะคะ จริงๆสำหรับ Full House ในเวอร์ชั่นไทยค่ะ ซึ่งต้นฉบับเป็นเรน แต่คราวนี้ mike pirat เป็นพระเอก มาเล่นประกบออมปุ๊บก็ช่วยกันดังไปนะคะ ดังแบบจิ้นด้วย คู่จิ้นก็คือช่วยกันจินตนาการไปว่า
ค่ะ
คืออยากให้เป็นทั้งแฟนในจอและนอกจอ อันนี้คือแฟนคลับทั้งไทยและจีนเลยนะคะ ที่เชียร์กันออกนอกหน้านอกตาเลย ซึ่งตัวออมเองเนี่ยสำหรับการทำงานนะคะ เธอบอกว่าต้องหัดพูดจีนบ้างแล้วล่ะเวลาที่ต้องเดินทางไปนะคะ อย่างไปจีนเกาหลีหรือไปอะไรเงี้ย ก็ต้องฝึกเรียนรู้วัฒนธรรมเขาฝึกนวดฝึกทำอาหารเรียนรู้ชีวิตเขาบ้าง โดยเฉพาะต้องรู้เรื่องของประเทศไทยให้ลึกขึ้นนะคุณพนินาถเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะทุกรายการก็จะถามว่าไทยมีดีอะไรอาหารอะไรอร่อยควรไปเที่ยวที่ไหน
ถูกต้อง ต้องโชว์ศิลปะวัฒนธรรมไทยด้วยที่สำคัญ
ต้องทำทุกอย่างนะคะและอย่างที่เห็นไปเมื่อตอนต้นเนี่ยก็คือมีฉากแต่งงานชุดไทยสวยๆเนี่ยคือคนจีนชอบมากที่ได้เห็นวัฒนธรรมไทยซึ่งตัวไม้เองนะคะ
ค่ะ
ในครั้งนี้เนี่ยก็มีเพลงที่คู่กับซีรีส์ไปด้วยอ่ะเนี่ยค่ะเป็นบรรยากาศในงานนะ ที่สำคัญ แต่ได้ยินเสียงเล็กๆของคุณพนิษนะคะ ดิฉันก็ไม่อยากจะโชว์นะคะ ก็จะบอกว่ากลายเป็นว่าในประเทศไทยเนี่ยเนาะตอนนี้ทำงานเพลงเป็นอัลบั้มเนี่ยยากแล้ว คราวนี้ไมค์เขาก็เลยแยกมา
ค่ะ
3-4 เพลงเนี่ยที่ใช้ประกอบซีรีส์ทั้งนั้นเลย ซึ่งดังมากเพราะว่าไม่ใช่แค่คนไทยจะอุดหนุน แต่ว่าชาวจีนเนี่ยจะอุดหนุนด้วยนะคุณผู้ชมเป็นการทำงานที่ค่อนข้างจะชาญฉลาด
แน่นอนค่ะ ถ้างั้นก็ต้องพูดภาษาจีนนิดนึงเอาใจแฟนคลับชาวจีน
คือบนเวทีก็มีพูดไง
พูดว่าอะไรคุณ
ชาวจีนเป็น10เลยนะคนนั่งข้างหน้า
รอคุณไหม
รอปุ๊บไม้บอกเลย วอเย้านี่
แปลว่าอะไร
มันมีความหมายนะคือฉันต้องการคุณแต่จริงๆคือไม้น่ะน่าจะอยากพูดอีกคำหนึ่ง
แล้ว ว่า
แฟนคลับตะโกนขึ้นมาว่า
我爱你
วอไอ้นี่ ไม้เงียบกริบอยู่พักหนึ่ง <laughs> แฟนคลับเงียบกริบพักหนึ่งแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาเขินแบบว่าสุดตัวเลยคือมีความหมายเหมือนกันแบบฉันต้องการเธออาจจะลึกซึ้งไปหน่อยอาจจะแบบแค่ฉันรักเธออย่างนี้
อ๋อ ถูก ค่ะ
แต่ว่าผิดกรี๊ดไหม
กรี๊ดสิ
กรี๊ดสิทุกอย่างกรี๊ดหมดนะคะ
กรี๊ดหมดนะคะ
นี่นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ดังเขาบอกว่าอันนี้แฟนคลับไทยกับจีนคุยกันนะไม่เกี่ยวกับดิฉันนะเขาบอกว่า
ค่ะ
หน้าละไม้คล้ายกับเมื่อสักครู่นะคะคริส EXO-M ค่ะก็คือนักร้องหนุ่มจีนที่ไปดังในเกาหลีเขาก็เลยบอกว่าเลยทำให้ไม้เนี่ยคือคุ้นหน้าคุ้นตาในลักษณะผู้ชายหน้าหวานอยู่แล้วก็เลยติดตลาดได้อย่างรวดเร็วอย่าง photobook ที่เห็นกองโตทั้งหมดนะคุณพนินาคุณผู้ชมคือเขาเนี่ยต้องเซ็นแล้วส่งกลับไปที่จีนด้วย
ค่ะ อืม
จองกันล่วงหน้ามานานมากเลยนะคะ
ค่ะ
ถามว่าแล้วทำไมถึงเป็นสเปคสาวๆอีกเพราะว่ามีความเป็นลูกครึ่งจีนผสมอยู่ด้วย
อ่ะคุณบอกว่าแฟนคลับช่วยกันวิเคราะห์
ใช่
ประเด็นนี้เนี่ย China News เขาออกมาวิเคราะห์เลยนะคุณว่าซีรีส์หรือละครไทยที่จะดังในจีนนะคุณกฎข้อแรก
ยังไงคะ ค่ะ
เพียงข้อเดียวถ้าพระเอกนางเอกหล่อทุกอย่างถูกทุกข้อ
ผ่านหมด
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 ผ่านหมดอ่ะอันนี้ดิฉันล้อเล่นนะดิฉันล้อเล่นจริงๆมีปัจจัยอื่นๆด้วยแต่ไชน่านิวส์วิเคราะห์ไว้อย่างนั้นจริงๆสำหรับ mike pirat เนี่ยนะคะรูปร่างหน้าตานอกจากจะดูโดดเด่นหล่อสูงขาวดูรวยดูดีมีการศึกษาพูดหลายภาษาแต่สิ่งที่สำคัญที่โดนใจมากคือนิสัยที่ชอบทำอะไรประหลาดประหลาด
โอเคงั้นข้อนี้ผ่านแน่นอน ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ แปลกๆค่ะ
สไตล์แปลกใหม่นะคะก็ดึงดูดแฟนคลับได้เขาบอกว่าเรื่องที่แล้วใช่ไหมเป็นเรน
ใช่
เรื่องนี้ไมค์พิเรน เขาแซวกันเล่นด้วยความน่ารักเพราะว่าไมค์ชอบทำท่าประหลาดประหลาดทำเสียงประหลาดประหลาด
ค่ะ ทำตาถลึงทำหน้าเครียดแล้วก็
ใช่ใช่
ชอบทำเสียงเป็นเหมือนพากย์เสียงหนังเกาหลีตลอดเวลานะคะ
ถูกต้องค่ะ
ไปดูฟังแฟนคลับชาวจีนบ้างไหมคะดิฉันก็ไปเจอก็พูดคุยกันมาว่าเอ๊ะทำไมถึงชอบถึงขั้นต้องบินตามมาขนาดนี้ค่ะ
很好吃，所以就很想来泰国试一下鸡爪。丁
ค่ะสองคนนี้นะคะดีนี่วูนะคะและจุนเทียค่ะเป็นชาวจีนทั้งคู่เลยแต่ว่าอย่างจุนเทียนะคะคนขวาเสื้อส้มเนี่ยค่ะเป็นชาวจีนเชื้อสายเป็นชาวจีนสิงคโปร์ค่ะเล่าว่าประทับใจมากนะคะก็จะมีฉากเต้นไก่ย่างนะคุณก็คือจะเป็นเพลงที่เวลาเรารับน้องเนาะไก่ย่างถูกเผาอย่างนี้นะคะคุณพนิษฐ์นาเขาก็บอกว่าเขาไม่เข้าใจความหมายหรอกแต่ว่ามันสนุกดีแล้วก็มีอีกหลายฉากที่เขาชื่นชอบอย่างฉากการทานอาหารไทยทำอาหารไทยนะคะก่อนหน้านี้จะทราบกันดีว่าชาวจีนไม่นิยมกินไก่แต่ว่าพระเอกเรื่องนี้ได้ฉายาว่าซุปตาขาไก่นะคะก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยหันมาอยากกินขาไก่บ้างซึ่ง
鸡啊，鸡爪。
ขอโทษจริงๆซุปตาตีนไก่หรือเปล่าขออภัยคุณผู้ชม
เธอก็บอก ใช่ ดิฉันเลยแอบใช้คำว่าขาไก่ให้สุภาพนิดนึงเป็นซุปตาตีนไก่นะคะ
<laughs> ใช่ก็ขาใช่ไหม ค่ะ
ซึ่งในเรื่องเนี่ยพระเอกชอบทานไอเนี่ยแกงฟักโบราณใส่ขาไก่มากเลยนะคะส่วนหนึ่งก็เลยบอกว่าเนี่ยมาถึงไทยต้องลองชิมเมนูนี้ให้ได้นะคะ
ค่ะ
ทั้งคู่ค่ะคือยอมรับว่าเป็นครั้งแรกที่มาเมืองไทยตัวคนเดียวทั้งคู่นะ
โอ
แล้วมาเจอกันแต่เธอทำเหมือนมาด้วยกัน
้ ค่ะ แน่นอนก็เป็นคนจีนด้วยกัน
คอเดียวกันนะคะก็บอกว่ายอมซื้อโฟโต้บุ๊กเลยเพื่อที่จะนั่งหน้านะคะดูคุณ
นะคะ
mike pirat ใกล้ๆหน้าเวทีค่ะซึ่งแค่ไม่นานนะคะมีชาวจีนเนี่ยตาม follow ในอินสตาแกรมของไมค์เนี่ยมากขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะคะยิ่งโดยเฉพาะในเว็บไซต์เว่ยป๋อเว็บดังของจีนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะทะลุล้านไปเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้นเองนะคะไปดูไหมคะว่าไมค์ออมเขามีวิธีดูแลแฟนคลับยังไงและทำไมแฟนคลับถึงยังเขาเรียกว่ายังรักเนาะยังติดตามขนาดนี้ค่ะ
มีแฟนคลับที่จีนอยู่แล้วประมาณหนึ่งเป็นหย่อมๆนะแต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยด้วยความที่ Full House เนี่ยกำลังมีกระแสอยู่ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันไป on ในเว็บไซต์ที่จีนนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยทำให้มีคนได้เห็นแล้วก็มีการบอกต่อ ก็ถือว่าเป็นกระแสที่ดี แล้วก็ เป็นอิทธิพลค่อนข้างมากสำหรับที่ทำให้ไมค์ได้มีแฟนๆชาวจีนเพิ่มขึ้น คือบ้านเราจะมี Twitter ใช่ไหมครับ คือที่นู่นเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่าเว่ยป๋อ เว่ยป๋อคือ ไอ้เว่ยป๋อเนี่ยมันจะเหมือนทำงานเหมือน Twitter คือเราสามารถโพสต์เรื่องราวต่างๆนู่นนนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ จะให้เขาได้รับรู้ว่าเอาอันนี้เราทำอะไรอะไรอะไรอย่างเงี้ยหลังๆไมค์ก็จะโพสต์แต่อังกฤษค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อย่างครั้งที่แล้วก็มีแบบ สิงคโปร์แฟนก็มาหาอะไรเงี้ยค่ะ ก็มากลุ่มหนึ่งแล้วก็แบบเฮ้ยดีใจก็จับไม้จับมือกันอะไรเงี้ยหนูจะมีไหวปอที่เมืองจีนใช่ไหมคะหนูก็จะคอยแบบว่า โพสต์อะไรต่างๆ หรือว่าแชร์รูปต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ภาษาจีนหนูจะอ่านไม่ออกใช่ไหมคะหนูก็อยากพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยหนูก็พิมพ์ภาษาไทยก่อนแล้วก็หนูจะมีคนแปลให้แล้วบางทีหนูก็โพสต์ภาษาจีนอะไรเงี้ยค่ะ
ความจริงเมื่อก่อนก็ชอบแต่ว่าไม่ขนาดนี้แต่ว่า Full House เล่นดีมากอะค่ะ เล่นแบบว่าเหมือนเป็นตัวเขาเองทำให้คนดูอินนะคะ อันนี้เป็นจุดสำคัญที่คิดว่าคนคงชอบเขาจาก Full House เยอะอะค่ะ
อ่ะมาดูกันค่ะว่าตอนนี้ชาวจีนรับสื่อกันยังไงบ้างนะคะ ก็นิยมดูตามเว็บไซต์ให้บริการละครหนังคลิปวิดีโอก็เหมือนคนไทยนะคุณพินิโนตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
นิยมกันตอนนี้มีทั้งอ้ายฉียี่ยูกูโซหูนะคะ ตอนนี้มี 3 อันหลักๆ ซึ่งก็ทำให้เห็นว่าธุรกิจวิดีโอออนไลน์นะคะ แล้วก็เทคโนโลยีไร้สายอย่าง 4G เนี่ยทำให้พฤติกรรมการชมเปลี่ยนเหมือนกัน อย่างวัยรุ่นแดนมังกรตอนนี้แทบไม่ดูโทรทัศน์แล้วนะคะ เพราะว่าหันมาชมนี่แหละค่ะ จากในส่วนของอุปกรณ์เคลื่อนที่พกพาง่ายแท็บเล็ตโทรศัพท์มือถืออะไรก็ว่าไปนะคะ ซึ่งไม่เว้นแม้แต่หนังการเมืองของบ้านเขานะคุณพนิษฐ์นาถมีคนชมในเว็บไซต์โซหูของจีนกว่า
อืม
19 ล้านครั้งแบบนี้ เพราะว่ามันดูง่ายรวดเร็วดูที่ไหนก็ได้
ค่ะ
เลยส่งผลค่ะทำให้วัยรุ่นจีนเนี่ยตอนนี้ไม่อุดหนุนแผ่นผีซีดีเถื่อนแล้วนะคะ แล้วก็ทำให้สปอนเซอร์ของรายการโทรทัศน์ต่างๆเนี่ยเริ่มถอดแล้วถ้ารายการไหนไม่ค่อยมีคนดูโอ้เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเหมือนกันนะคะ
ค่ะและการเปลี่ยนแปลงนี้นะคะก็ทำให้ทีวินนะคะหรือว่ากระแสลมพัดพานะคะความนิยมเรื่องความบันเทิงของไทยยังคงต่อเนื่องนะแม้ว่าจะมีขึ้นขึ้นลงลงระยะหนึ่งแล้วก็การที่ไปดังแบบไม่แบ่งค่ายอย่างนี้ก็ทำให้ไทยยังอยู่ในกระแสตลอดนะเราเคยได้ยินมีทั้งบี้สุกฤษฎิ์นะคะมีสนยุคใช่ไหมคะป้อง่ณวัฒน์แล้วมีอีกหลากหลายคนแต่คนหนึ่งที่เป็นม้ามืดเลยนะคุณอภิยา
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ใช ค่ะ อืมใครคะ
คนนี้เนี่ยกำลังถ่ายภาพยนตร์จีนอยู่ที่จีนมันหนังจีนฟอร์มใหญ่ด้วย
อ่า ว้าว
คุณณัฐเทพหัสดินณอยุธยา
อือหือ
อ่ะพูดแล้วเซอร์ไพรส์นะ
พระเอกหน้าตี๋เลยนะคนนี้คือเขาน่าจะเป็นแบบ
ถูกต้องต้องเป็นฟอร์มนี้
เขาเรียกอะไรพิมพ์นิยมอะนะคะเดี๋ยวลองดูค่ะ
ถูกต้องค่ะค่ะ
เพราะอย่างหนุ่มไม้เนี่ยบอกว่าไม่เคยไปจีนดังมากขนาดนี้มีโอกาสแน่ๆนะคะต่อจากนี้
แน่นอน